นี้ ไอ้แค่เนี้ยเดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้สิ่งที่เขาจะเจอต่อไปในอนาคตมันคุ้มไหมตอนนี้ยังยังไม่ว่าฝ่ายไหนเพราะว่าในการประกอบอาชีพทนายความเนี่ยเราอยู่ตรงคู่ความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเราไม่ปักใจฝ่ายไหน แต่หมัดที่เขาใส่ผมในวันนี้แล้วสิ่งที่เขาจะเจอต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นบทเรียนชีวิตเขาเอง ก็อยากจะฝากไปถึงมหาหมีว่าเวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ เฮ้ยจับไว้จับไว้
นายบอกให้เอาเข้าไปในห้องเลยเอาหลีกหลีก
โอ้
ไม่ไม่ไม่
หยุดหยุดหยุด
นั่งลง
โอ้ย
นั่งลง นั่งลง บอกให้นั่งลง
โอ้โหเกิดอะไรกันคุณผู้ชมคะ โอ้เมื่อสักครู่ในระหว่างที่ทางด้านของทนายธรรมราชนะคะเขากำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะก็ไล่เลียงประเด็นเลยนะคะว่าวันนี้จะมาทำอะไรบ้าง โอ้คุณผู้ชม อยู่ดีๆในระหว่างการที่พูดนะคะว่าตัวเองเนี่ยกำลังที่จะแจ้งความนะคะทางด้านของ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมจะแจ้งความ ในเรื่องของการดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนานะคะก็มีผู้ชายนะคุณผู้ชมคะพุ่งเข้ามาคุณผู้ชม สาว สาวใส่ทนายธรรมราชเสียงดังฟังชัดโอ้คุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีเข้ามาเพิ่มอีกนะคะคุณผู้ชมคะมีผู้ชายประมาณสามคน แล้วก็เมื่อสักครู่เขาก็ตะโกนนั่นแหละว่า คุณนั่นแหละดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนานะคะตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ควบคุมตัวเข้าไปด้านในแล้วนะคะ
ก็เมื่อสักครู่ก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นนะครับก็คือพวกหน้าตัวเมียนะครับ เขาเรียกว่าต่อยที่เผลอ ก็ก็เดี๋ยวยังไม่ได้สอบสวนจะได้ขังบอกให้ตำรวจขังไว้แล้วครับ อ่าขังไว้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน ก็ สามครับ คือเบื้องต้นเนี่ยสามนะครับก็คือมีคนที่พุ่งเข้ามาที่ชกผมคนแรกคนหนึ่งใช่ไหมครับก็อยู่ในห้องขังแต่อีกสองคนนี้ยังคลุมเครืออยู่ว่า ชุลมุนนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไม่เป็นไรไม่เอ่อ เดี๋ยว ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่เคยเจอก็ก็เดี๋ยวค่อยสืบสวนไปว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับใครครับเพราะว่าผมทำหลายเรื่องมีปัญหาครับเพราะว่า แค่แค่ตรงนี้ที่เดียวครับ แล้วก็คือพวกชกคนที่เผลอกับพวกพวก พวกหน้าตัวเมียครับก็ไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าหลังจากเนี้ย อะไรจะเกิดกับชีวิตมัน ครับไม่เป็นไรก็เอาต่อนะครับเมื่อกี้เรื่องของ อาจารย์เบียร์เนาะ ก็น่าจะจบของอาจารย์เบียร์แล้วก็เรื่องที่สองเรื่อง เชื่อมจิตนะครับ เรื่องเชื่อมจิตผมก็จะเอามาเปรียบเทียบให้กับตำรวจฟังว่าเพียงแต่ผมพูดข้อความว่าเชื่อมจิตเป็นคำสอนพระเจ้าเนี่ยผมถูกแจ้งข้อกล่าวหา แล้วอย่างของอาจารย์เบียร์เนี่ยก็มาเทียบกันเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ เอ่อ อี้แทนคุณกับต้นอ้อ พาผู้เสียหายมาที่กองปราบบอกมาแจ้งความผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอบถามเรื่องว่าเอ่อ ตรงเนี้ย เขาแจ้งจริงไหมหรือมาแถลงข่าวแล้วกลับ ถ้าแจ้งเนี่ยผมก็จะได้ฟ้องกลับ ทั้งสามคนเลยอีกอีกกระทงหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ เมื่อกี้มีสี่เรื่องเนาะแล้วก็เรื่องของ เอ่อมีเรื่องของน้องไนท์ นะครับเรื่องอี้แทนคุณ แล้วก็เรื่องเมื่อสักครู่อาจารย์เบียร์นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อสักครู่ในเรื่องเรื่องเรื่องอะไรนะอ่า อ่าดูคติอ่าดูคติ ก็เกี่ยวด้วยเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับของเอ่อของ ที่อี้แทนคุณมานะครับมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
แล้วข้อเท็จจริงเป็นไงเรื่องมอเตอร์ไซค์ดูคติ
ข้อจริงมันไม่ได้มีอะไรเลยครับวันนั้นผมก็ไปออกของอ่าล้วงข่าวทางเนชั่นแล้วอธิบายไปละเอียดหมดแล้ว
แต่คนอื่นเขายังไม่ได้ฟังช่วยอธิบายที
อ่า ก็เรื่องของดูคตินี่คือ มันเป็นคดีที่ ลูกความนะครับถูกฟ้องแต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการเปิดเผยความลับนะเอาเป็นว่าลักษณะอย่างนี้คือเรื่องราวมันมันไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็เขาก็อาจจะอยากแค่มา เอ่อทำให้เป็นกระแสข่าวเท่านั้นเองคือไปรู้จักกับคนที่มีปัญหากับผมแล้วก็มาแถลงข่าวให้มันเป็นกระแสข่าวเท่านั้นแหละครับ
แล้วทำไมเราไม่รถให้กับไฟแนนซ์ไปอะคะ
มันคืนไปเรียบร้อยมันมีข้อมันมันมีข้อตกลงกันสามข้อใช่ไหมครับพอเขาพอผมทำคดีเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาฝาก ให้ ให้คืนแต่ทีนี้ก่อนที่จะคืนเนี่ยครับมันมันมีแนวทางการดำเนินการอยู่สองอย่างคือหนึ่งสามารถขายได้นะครับหรือหาเงินมาปิดบัญชีแต่กรณีเนี้ย เขาไปติดต่อคนซื้อได้นะครับพอพอดึงเวลาไปเขาติดต่อคนซื้อได้เนี่ยมันมีคนมาซื้อใช่ไหมครับก็เลยมีการเอาไป ผมก็เอากลับมาคืนเขาที่ออฟฟิศแล้วเขาก็ไปขายของเขาหลังจากนั้นก็จบก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเขาคืนรถเนี่ยเขาจะต้องเสียค่าขาดประโยชน์ ประมาณสักสามสี่ห้าหมื่นแต่ถ้าขายเนี่ยเขาถ้ายอดหนี้มันประมาณแสนสองถ้าเขาขายได้เกินนั้นมันก็ไม่ต้องจ่าย เหลือเงินอีกต่างหากอันนี้คือผมวางแผนให้เขาเนี่ยทางที่ดีที่สุดแล้วแต่หลังจากนั้นเขาไปที่เขามากับกลุ่มพวกนั้นคือ คงจะไปถูกยุแย่ยุแย่ไอ้ลักษณะให้มันดำเนินการอย่างเงี้ยครับ
แล้วรูปที่ถ่ายคู่กับรถนะคะ
ก็คือวันที่เขาเอามาส่งว่ามันอยู่ที่ออฟฟิศมันไม่ได้ถ่ายแบบขับขี่ไงคือมันจอดในออฟฟิศที่นี่มันขวางทางเดินผมก็เลยโยกรถไปไปจอดที่บ้านต่างจังหวัด นะครับมันไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ
ที่ ขึ้นไปนั่งบนรถด้วย
อะไรนะฮะ
ที่ทนายธรรมราชขึ้นไปนั่งบนรถด้วยเหมือนเป็นการ
มันคือมันจอดอยู่ในออฟฟิศ ก็ก็ก็ถ่ายปกติไม่มีอะไรครับคือถ้าก็เห็นว่ามันเสียหายก็ไปว่ากล่าวเลยแค่ถ่ายรูปรถนะครับ แล้วไม่ได้เห็นทะเบียนด้วยครับไม่ไม่ได้มีอะไร ครับ
ส่วนเรื่องโดนทำร้ายร่างกายเมื่อกี้เอาไหม
ก็เต็มที่ครับแพ่งอาญาคือไอ้หมัดเดียวของเขาเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าหลังจากนี้เขาจะเจออะไรนะครับ พี่น้องผมไม่ยอมแน่นอน อ่าพี่น้องผมไม่ยอมแน่นอนตอนนี้ขังขังแล้วครับผมเอาผมเอาเต็มที่ครับอย่าอย่ามาชกหน้าสื่อแล้วแล้วหลังบ้านมาเคลียร์กับผมไม่มีทาง
ได้ได้สังเกตมาก่อนไหมว่าเขามาป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่นี้คือ
อ่า ไม่ได้ดูเลยผมก็ผมผมก็จอดอยู่นี่คือไม่คิดว่าสถานที่อันเป็น ที่เคารพของประชาชนชาวไทยที่บอกกองปราบปลอดภัยที่สุดเนี่ยจะมากล้าทำพฤติการต่ำช้าอย่างนี้ผมไม่ใช่สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนไอ้พวกนี้คือพวกป่าเถื่อนเดี๋ยวต้องไปสืบว่า ใครอยู่เบื้องหลัง ใครสั่งมันมาผมกับคนนี้ไม่เคยรู้จักกันเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับ เนี่ย พยานเต็ม เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาทำพฤติการแบบนี้สิ่งที่เขาจะเจอต่อไปจากนี้ เขาจะเจออะไรบ้าง
แสดงว่าคิดว่าอาจจะมีคนจ้างมาไหม
ผมก็ต้องประเมินไว้ก่อนเพราะผมกับเขาไม่รู้จักกัน
ครับ
อ่าใครจ้างมาก็รับไม่ไหวนะครับรับให้ไหวแล้วกัน
สงสัยกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ตอนตอนนี้ยังไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษแต่ว่าตอนนี้ก็คือคนที่ คนคนที่มาชกเมื่อกี้ใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าหมารอบกัด คล้ายๆกันพฤติการมันคล้ายๆคือมาชกจากข้างหลัง
เคยคุ้นหน้าคุ้นตามาก่อนไหม
นะครับ ไม่ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย
ยืนยันไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จักเลย
แต่เมื่อกี้ตอนที่เข้ามาทำร้ายเป็นจังหวะที่เรากำลังแถลงเรื่องคนตื่นธรรมเรามอง
เอ่อก็ก็ไม่รู้ครับเพราะของผมทำละวันนี้ผมมาสี่เรื่องไงมาทั้งในเรื่องของเอ่อของเชื่อมจิตนะครับ แล้วก็เอ่อแล้วก็ คนตื่นธรรมที่มีไปเมื่อวานใช่ไหมครับแล้วก็หลายเรื่องคือคือคดีของผมเนี่ยคือในในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับมีคู่กรณี
ทำจะมาชกกันยังไง
คือคือเรายืนอยู่บนความขัดแย้งของคู่กรณีเพราะฉะนั้นยังไม่ปักใจว่าเป็นฝ่ายไหน แต่ว่าที่แน่ๆไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่เขาออกหมัดมาวันนี้แล้วเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาจะเจอต่อไปในอนาคตอ่ะมันจะคุ้มไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นหมัดหรือว่าเป็นตบ
เอ่อน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นหมัด
เพราะเมื่อกี้รีเพย์ดูมันออกมาเป็นตบ
เป็นตบใช่ไหม
เหมือนก็
ก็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 ไม่รู้แต่ก็แรง
เหมือนกระโดด
แล้วเมื่อกี้
แรงครับ
โดนโดนทั้ง
เขาเขา
ตัว
เข้าไปในโดนอะไรอีกไหม
ครับคือคืออันนี้ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับถ้าพฤติการอย่างเงี้ย คือพฤติการที่ใช้ความรุนแรงแบบนี้นะครับคือมันไม่ควรที่จะมาทำในที่อันศักดิ์สิทธิ์
ไอ้ตรงจุดเนี้ยคุณศรีสุวรรณก็เคยโดนมาแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรอันนั้นคนละเรื่องครับ
คือเรามองยังไงกับการที่พอมาแถลงอย่างนี้แล้วเกิดเกิดเหตุการณ์แบบ
ครับ ไม่กลัวเดี๋ยวเขาก็จะได้รู้ว่าต่อไปเนี้ย แบ็คเขาเป็นใคร
แล้วแล้วเราจะเดินหน้าร้องเรียนอะไรต่างๆเรากลัว
อ่า เหมือนเดิมครับ
ไม่กลัวแล้วนะ
ไม่กลัวครับแล้วเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้ มันจะคุ้มไหม
คิดว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งในสี่เรื่องที่เรามาร้อง
คือ คือก็อาจจะเป็นจำเลยในคดีอื่นที่มาบวกกันคือเป็นทนายความเราอยู่ท่ามกลาง ความขัดแย้งใช่ไหมครับโอเคตรงเนี้ยผมก็คิดว่า มันปลอดภัยเป็นสอบสวนกลางใช่ไหมครับแล้ว ตำรวจก็อยู่เต็มอย่างน้อยอ่ะเขาคงไม่กล้าพกปืนเข้ามาหรอก ไอ้แค่เนี้ย เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำในวันเนี้ย สิ่งที่เขาจะเจอต่อไปในอนาคตมันคุ้มไหม
เป็นไปได้ไม่ใช่เป็นแฟนคลับในกลุ่มที่เราเคยไปร้องเรียนเขาอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ก็ก็เป็นไปได้หมดตอนนี้ยังยังไม่ว่าฝ่ายไหนเพราะว่าในการประกอบอาชีพทนายความเนี่ยเราอยู่ตรงคู่ความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเราไม่ปักใจฝ่ายไหนแต่หมัดที่เขาใส่ผมในวันนี้แล้วสิ่งที่เขาจะเจอต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นบทเรียนชีวิตเขาเองนะครับ
เขามาข้างขวาโดนตรงไหน
โดนก็ก็โดนตัวนี้ครับ
เดี๋ยวไอ้ตรงตาแดงแล้วเนี่ยตา
ก็มัน
ห่อห่อเลือดอะ
ตาซ้ายห่อเลือดแล้ว เดี๋ยวต้องไปพบ
เนี่ยครับ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
พบ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่ง
พบแพทย์นะต้องไปรีบไปพบแพทย์นะ
ครับ ครับได้ครับ
ใครจะถามอะไรอีกเปล่า
ก็ก็เดี๋ยว
จะได้ปล่อยพี่เขาไปหาหมอทีเพราะ
ครับ ครับ
ทนายคะกัง
มันต้องไปตรวจร่างกาย
กังวลไหมคะว่ามีคนไม่ชอบเรามากขนาดนี้ขนาดที่ไปร้องเรียนกับสภาทนายความถึง สิบห้า ครั้งเป็นอันดับสองของทนายในประเทศไทยนะคะที่ถูกร้องเรียน
ใครใครใครสิบห้าครั้ง อ๋อไม่ไม่ไม่มีแค่แค่สี่ครั้ง
ทางสภาทนายความออกเอ่อบอกว่ามียอดร้องเรียนทนายธรรมราชถึง สิบห้า ครั้งเป็นอันดับสองรองจากทนายตั้มเลยนะคะ
ไม่
กังวลไหมคะ
ไม่มีนะมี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 แค่สี่ครั้ง ไอ้ครั้งหนึ่งผมก็ฟ้องไปแล้วไงฟ้องฟ้องไปที่ศาลแขวงดอนเมืองไอ้ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ร้องเรียนเป็นเป็นแค่เล่าให้ฟัง ไม่ไม่ได้ชี้ชัดอะไรว่าว่าว่าเป็นฝ่ายไหนเท่านี้เองครับ
ตอนนี้มีแบบอาการมึนหัวหรือเจ็บตาหรืออะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะหรือชา
ไม่ไม่ครับก็ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งที่เขาจะได้เจอหลังจากเนี้ยไอ้ตัวเขาอ่ะก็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 เดี๋ยวเขาเขาก็จะนี่เองนะครับ
อาการทางร่างกายตอนนี้มีรู้สึก
อ๋อไม่เป็นไรผมผมเป็นนักกีฬาครับผมเป็นนักกีฬา
อะดรีนาลีนฉีดอยู่ตอนนี้แต่
อ่า ครับ
มีมีมีอาการกังวลใดๆไหมครับ
คุณต้องรีบไปพบแพทย์
อะไรนะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำร้ายกังวลอะไรบ้างไหม
ก็คือตัวตัวผมไม่มีอะไรคือผมผมมาเนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยมันแค่หมัดผมเคยเสี่ยงลูกปืน เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนโดนหมัดแรกรู้สึกเป็นมึนมันถึงร่วง
ก็ก็คือหมัดเดียวนั่นแหละครับ
หมัดเดียวเลยนะ
อ่าหมัดเดียวก็คือคือเขาเรียกว่าพวกหน้าตัวเมียไงต่อยที่เผลอ
ไอ้ไอ้สองคนเข้ามาทำอะไรไหมครับเมื่อกี้
ก็ก็เขาก็จะเข้าไปไปบุกพุ่งไปทำร้ายผมแหละก็ก็คือล็อกล็อกไว้ข้างในแล้ว
พยายามพยายามจะยำเราว่างั้นเถอะ
ก็ก็ประมาณนั้นครับ
ประมาณสองสามคน
ก็ประมาณนั้น
ทีนี้กังวลเรื่องที่จะต้องแบบไปใช้ชีวิตข้างนอกยิ่ง
อ๋อไม่กังวลเลยครับเขาแล้วต้องกังวลบอกได้เลยหน้าตาอย่างเงี้ยเขาแล้วต้องกังวลผมบอกได้เลยครับคือคือ
ไม่กังวลว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม
ก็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 ต้องไปถามเขาอะสำหรับผมไม่กลัวนะ
หลังจากนี้ต้องเสริมการ์ด
ผมบอกเลยญาติพี่น้องผมไม่ยอม
เราห่วงชีวิตตัวเองไหมคะ
ผมเลย ก็คือถ้าผมเลือกที่จะมาทำตรงนี้นะครับเนี่ย ยืนต่อหน้าเนี้ยผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแม้แต่คนเดียวนะครับอันนี้คือผมคิดว่าสถานที่นี้คือเป็นสถานที่อันปลอดภัยสอบสวนกลางนะครับ
อุกอาจแล้วอย่างนี้อุกอาจ
อ่าอุกอาจครับคือประนามครับ ประนามแล้วไอ้คนไหนที่มาเชียร์มาอะไรเหมือนอย่างก่อนก็คือขอประนามไว้ล่วงหน้าเหมือนกันพวกนี้คือพวกที่ เขาเรียกว่าไม่ใช้กฎเกณฑ์ของสังคมผมมาใช้สิทธิตาม รัฐธรรมนูญคือมาใช้ช่องทางตามกฎหมายผิดถูกให้ศาลตัดสิน การที่เขามาใช้ในลักษณะแบบนี้ ก็เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่า ไม่มีคำว่ายอมความออกจากปากผมแน่นอน
นี่เดี๋ยวต้องไปแจ้งความด้วยเลย
ก็ก็ก็ต้องแจ้งเนี่ยมันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ครับตอนนี้เขาขังไว้แล้วครับ
เพราะคดีอยู่ที่สนพหลโยธินของศรีสุวรรณก็ผม
ครับ ก็ก็เดี๋ยวก็ต้องส่งไปครับ
แต่ที่สำคัญคือ
ครับ
แต่พบพนักงานสอบสวนเขาจะได้ส่งตัวไปตรวจ
ใช่ครับ
ร่างกาย
ครับได้ก็ก็ตามนั้น
เอาใครจะถามอะไรเอก เอ่อสิบนาทีแล้วไป
ครับโอเคครับเนาะ
พอแล้วจะได้จะได้ส่ง
เนี่ยครับ
ส่ง
ตาทางตาฝั่งนี้มันเป็นอยู่แล้วไหม
นี่ใช่ไหม อ่า
ฝั่งฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะตรงเนี้ยคือมันแตกแดงๆแตกอันนี้แตกอยู่แล้ว
นะครับ อ๋อมันแตกแตกอยู่แล้วครับแตกอยู่แล้วครับ ครับ
แต่ฝั่งนู้นอะมันช้ำไหม
ครับ
แดง
อ๋อตอนนี้โดนคือคือมันโดนแก้มไม่ไม่เป็นไร
โดนอันนี้อันเดียว
ใช่
มีโดนอันอื่นอีกไหมตามเนื้อตัว
ไม่มีไม่มีคือมันโดนแก้มมันไม่ได้โดนโหนกถ้าโดนโหนกก็อาจจะแตกไง
ค่ะ
อ่าแต่อันนี้มันโดนแก้มไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ่งที่เขาจะได้รับต่อจากเนี้ยแล้วเขาจะได้รู้ว่าอะไร ว่าเขาที่เขามาทำเนี่ย อ่าญาติพี่น้องผมจะยอมไหมเดี๋ยวค่อยดูครับ ครับโอเค
ต่อไปต่อไปใครมาแถลงข่าวตรงนี้ต้องใส่
ผมมากครับ
head guard มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรนะ
ใครมายืนแถลงข่าวนี้ต้องใส่ head guard
ก็ก็ต้องคือจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่มามายืนดูเขาก็เผลอใช่
เขาเผลอกันหมดเขาไม่ไม่ไม่ระวังว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุไง
เสียนะสถานที่เนี่ยเสียนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพียบเลย
ไม่ก็คือกองปราบนะครับเป็นสถานที่ที่คือผมจะเลือกมาแถลงที่นี่ ที่อื่นผมผมจะไม่ค่อยแถลง
คือเพราะว่าอะไรเพราะรู้สึก
เพราะว่ามันมีรั้วไงมันมีรั้วมันมีคือเรา
safe
รู้ว่าขอบชิด
ดูสถานที่ว่าปลอดภัย
รู้สึกปลอดภัย
กองปราบนี่คือเป็นที่พึ่งของประชาชนใช่ไหมครับ
ใครเข้าออกมันมีการตรวจสอบ
ใครเขาออกก็คือผมเลือกสถานที่นี้คือปลอดภัยที่สุดแล้วแต่วันนี้ภาพลักษณ์ของกองปราบปล่อยให้ อ่ามีคนมาแสดงอาการป่าเถื่อนอย่างเงี้ย ก็ก็พิจารณาดูครับประเทศไทย
เอาพาดหัวข่าวให้หน่อยดิวันนี้
ก็ประเทศไทยครับถ้ามีคน ที่ไม่เคารพใน ระบบนิติรัฐ มีปัญหาอะไรเราต้องใช้นิติรัฐในการจัดการแก้ไขปัญหาแต่มาใช้วิธีการที่ป่าเถื่อนแบบนี้ก็คือก็พิจารณาเอาละกันครับก็ขอฝากไปยังผู้บริหารประเทศด้วยครับอ่านะครับก็เรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่นอนอย่ามาชกหน้าสื่อแล้วหลังบ้านเคลียร์ไม่มีสำหรับผมนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวดูต่อ
ครับท่านครับขอขอไมค์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ